สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 4 มกราคม 2569 ครับ วันนี้มาพูดเรื่องบัตรประชารัฐ เอ็กตร้า เพิ่มเงินจาก 300 บาทเป็นเดือนละ 700 บาทคืออะไร ฟังทางนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นนโยบายของพรรคพลังประชารัฐครับ ที่จะให้เงินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่เป็น 700 บาทต่อเดือน ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้เป็นรัฐบาลประมาณนี้ครับ ดูเมื่อวานนี้ครับข่าวเมื่อวานนี้สื่อต่างๆลงข่าวมากมายนะครับ เมื่อวานนี้ 3 มกราคม 2569 นางสาวตรีนุชเทียนทอง แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหญิงเพียงหนึ่งเดียวในการเลือกตั้งครั้งนี้จากพรรคพลังประชารัฐประกาศเดินหน้าสานต่อ โครงการบัตรประชารัฐ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของพรรคนะครับ โดยเตรียมยกระดับเป็นบัตรประชารัฐ เอ็กต้าเพิ่มค่าทวีคูณ ให้เงินจากเคยได้เดือนละ 300 บาทเป็น 700 บาทต่อเดือนวงเงินซื้อสินค้านะครับ และยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่คำสัญญาแต่เป็นผลงานที่จะทำให้เป็นรูปธรรมให้ได้นะครับขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้ชุมชนท้องถิ่นสามารถพึ่งตนเองได้ในระยะยาวนโยบายนี้จึงเป็นกลไกสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำกระจายรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน นางสาวตรีนุชกล่าวทิ้งท้ายว่าพรรค พร้อมเดินหน้า ทำนโยบาย ที่ทำได้จริงและเห็นผลได้ชัดเพื่อประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับอันนี้ก็ข่าวเมื่อวานนี้ครับนำมาบอกมากล่าวพี่น้องวันนี้ครับอันนี้เป็นนโยบายพรรคพลังประชารัฐนะครับนอกจากนั้นนโยบายเด่นๆของพรรคพลังประชารัฐอีกก็ยังมีเรื่อง นโยบายมารดาประชารัฐนะครับอุ้มชูทุกก้าวก่อร่างทุกชีวิตโดย ให้เงินหญิงตั้งท้อง อายุครรภ์4 เดือนจนถึงคลอดนี่หญิงตั้งครรภ์จะได้ 1,500 บาทต่อเดือนนะครับส่วนเด็ก แรกเกิดจนถึง6 ปีนี่ จะได้รับการอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง6 ปีนี่เดือนละ 1,000 บาท ซึ่งปัจจุบันเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง6 ปีนี่เดือนละ600 บาทนะครับแต่ถ้าพรรค พลังประชารัฐได้เป็นรัฐบาล โดยเฉพาะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเลยนี่ นโยบายเหล่านี้จะเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของ พรรคพลังประชารัฐหาเสียงนะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวข่าวที่เกี่ยวข้องกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ